จิงนี่คืออิสลาม
อืม
กวงนี่คือแสงสว่าง
อ๋อ
อย่างเนี้ยชื่อมัสยิดจริงๆมัน ในประเทศจีนเขาไม่ได้เรียกมัสยิด เขาเรียกคำนี้
อ่านว่าอะไรครับ
ชินเจินซื่อ
จินเจิงซื่อคือถ้ามีคำนี้อยู่อ่ะมีความรู้ว่าไอเนี่ย
ชิน อันนี้ราชวงศ์ จักรพรรดิ ราชวงศ์ชิงเป็นคนตั้งชื่อให้ สมัยนั้นนะชินเจินซื่อชินก็แปลว่าสะอาดซื่อคือศาสนสถาน
อ๋อ
ก็ศาสนาอิสลามเนี่ยในความหมายของจีนเนี่ยเขาเรียกเราว่าชิงเจินเนี่ย ก็หมายถึงพวกเราเป็นผู้สะอาดผู้ที่บริสุทธิ์
บริสุทธิ์
เราทานอาหารที่ต้องคัดเลือกแล้วเราไม่ดื่มเหล้าดื่มยา
อืม
ใช่ไหมฮะเขาก็เรียกเราเป็นชิงเจินซื่อ
โกนี่คือถือว่าเป็นมุสลิมจีนยูนาน
ครับ 100% พ่อแม่เป็นจีนยูนาน 100%
ในส่วนของครอบครัวโกนะครับพอจะเล่าประวัติได้ไหมครับว่าเริ่มเข้ามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับก็ชาวจีนยูนานเนี่ยเนื่องจาก ทำเลที่เมืองจีนเขาอยู่ทางทิศใต้เขาอยู่ติดกับ12ปันนาอยู่ติดกับ
อืม
ลาวติดกับพม่านะฮะ
ครับ
พวกเราก็จะมาชาวจีนยูนานก็จะมาเมืองไทยผ่านช่องทาง
ภูเขา
ภูเขา นะครับพี่น้อง
มาเป็นกองคาราวานนะ
มาเป็นคาราวาน พี่น้องจีนอื่นๆนี่เข้ามาทางทะเล พวกแต้จิ๋วพวกอะไรเนี่ยเพราะเขาอยู่ติดทะเล
อืม
แต่ของเราเนี่ยจะมาทางนี้นะทีนี้การอพยพเนี่ยมันมีอยู่3รุ่นที่เข้ามารุ่นแรกนี่ก็คง100 กว่าปี200 ปีละ ก็มาค้าขาย พี่น้องแต้จิ๋วก็เรือสำเภาเข้ามา พวกเราก็มาทางบกนี่แหละ ฤดูแล้งก็มาเมืองไทยเอาสินค้ามาขายเมืองไทยฤดูฝนก็กลับไปทำเกษตรที่บ้าน อันนี้คือรุ่นแรก
ไปไปมามาเนี่ย
ไปมาประมาณ100 กว่าปี200 ปีนู่นแหละนะครับพวกนั้นก็มาอย่างเสรีไม่มีพาสปอร์ตวีซ่าเขาก็มาตั้งรกรากกันอยู่ในนี้ก็มีแล้วก็บางส่วนก็
ครับ
อยู่ที่ประเทศลาว ทีนี้รุ่นที่2ก็เป็นรุ่นหนีภัยญี่ปุ่นก็ก่อนปฏิวัติระยะหนึ่ง ก็ประมาณ 70-80 ปี100 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พวกนี้ก็ส่วนใหญ่ผู้มีข้าบดีมีฐานะหนีภัยสงครามก็เข้ามาอยู่ในเมืองไทย พอถึงฤดูมรสุมก็ไม่ได้กลับ ก็มาตั้งรกรากอยู่ทางนี้ มาอพยพ มากสุดก็ช่วงปฏิวัติที่ประเทศจีนก็70 ปีแล้วเนาะนะตอนนั้นก็มากันเยอะมาก พวกที่อพยพมาเนี่ยก็มาเป็น2ชุดชุดหนึ่งก็พวกข้าบดีพ่อค้านักธุรกิจที่ไม่ใช่ทหารก็มาชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งก็มากับกองทัพจีน ที่อยู่ภายใต้การปกครองของพรรคก๊กมินตั๋งไต้หวันนะ เขาก็มาตั้งค่ายเลียงตั้งแต่ลาวตั้งแต่พม่ามาถึงไทยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสุดท้ายก็มาตั้งชุมชนอยู่ที่แม่สลองที่อำเภอฝางสองที่นะเราก็เรียกว่ากองพล 93 พวกนี้ก็ ถือว่าเป็นผู้อพยพระลอกสุดท้าย ระลอก3ครึ่งดีกว่า3จริงๆก็คือพวกที่อย่างพวกผมเนี้ย ก็เป็นพวกที่มาโดยที่ไม่เกี่ยวกับทางทหารแต่มาทางการค้าก็มูฟมาจนมาอยู่ที่นี่จนสุดท้ายก็ สลายประมาณ1 ใน 3รัฐบาลไต้หวันก็รับไป ก็ไปตั้งรกรากอยู่ที่นั่น2 ใน 3ก็ได้สัญชาติไทยอยู่ในประเทศไทยจนถึงทุกวันนี้นะครับตอนหลังมาเนี่ย เรามีผู้นำชุมชน ก็คือขุนชวงเหลียงนะที่บ้านหลังตรงข้ามในเป็นตลาดปัจจุบันนะ ท่านก็มาที่นี่ท่านก็แต่งงานกับ คนพื้นเมืองนะซึ่ง มียศถาบรรดาศักดิ์นะท่านก็เลยเป็นผู้กว้างขวาง พี่น้องอยู่นานที่เข้ามาก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้บ้านท่านเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลาง เป็นที่พักม้าบ้างตอนนั้นไม่มีมัสยิดปฏิบัติศาสนกิจบ้างอะไรบ้างเนี่ยถ้านับไปก็ประมาณ150 ปีที่แล้วล่ะ นะครับ150 ปีที่แล้วขึ้นทะเบียนเป็นอะไรนะศิลปากรนะฮะ รื้อถอนไม่ได้นะก็
ราชทาน
140 กว่าปี นั่นคือบ้านท่าน
มันมีอะไรที่มันเหมือนกันและแตกต่างกันบ้างครับระหว่าง จีน ยูนนานที่อยู่ในเมืองไทยกับจีนที่ยังอยู่ที่นู่นนะในเรื่องวัฒนธรรมเรื่องอะไร
คือ เรื่องนี้บางทีมันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนาะคืออย่างเช่นจีนเนี่ย เราก็มีวัฒนธรรมมา 6,000 ปีแต่บางครั้ง พอเอาเรื่องศาสนามาจับเนี่ย มันก็กลายเป็นเอาวัฒนธรรมกับศาสนาไปเกี่ยวข้องกัน นะครับยกตัวอย่าง ท่านจุฬาจีน เขาก็มาพอดีช่วงนั้นเป็นช่วงไหว้พระจันทร์ เขาก็ถามผมว่าเนี่ยเราทำไมไม่เอาขนมไหว้พระจันทร์มาแจกในมัสยิด แล้วบอกว่าให้จุฬาแจกได้ไง ขนมไหว้เขาบอกเนี่ยเป็นความเข้าใจผิด คือถ้าขนมไหว้พระจันทร์นั้นไม่ได้ผ่านพิธีไหว้เจ้า มันก็คือขนมธรรมดา ทำไมคุณถึงคิดไปไกลอย่างนั้น ในมาเลเนี่ย พอวันไหว้พระจันทร์วันตรุษจีนเนี่ยเขาเอาขนมเข่ง เอาขนมไหว้พระจันทร์ ที่คนมุสลิมทำเอาไปแจกในมัสยิด เพราะเขาถือว่านั่นไม่ได้ผ่านพิธีกรรมไหว้มันก็คือ ขนมครกดีๆนี่เองนะเนี่ยนี่ก็คือความแตกต่างระหว่าง จีน มุสลิมในจีนกับในไทยวิถีปฏิบัติเนาะอย่างการแต่งงาน อย่างอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ยึดแนวการทำนิกะแบบ อิสลาม แต่แน่นอนเราก็จะมีวัฒนธรรมของจีน ที่จะเข้ามาเช่น การนับญาติ ถ้าเป็นคนจีนทั่วไปเขาก็ต้องไปคุกเข่ายกน้ำชา แต่ของพวกเราจะต้องเข้ามาสลามญาติทีละคน ใช่ไหมสลามญาติทีละคนแนะนำญาติก็จะเตรียมซองแดงให้อะไรอย่างเงี้ย ก็ นี่คือยังมีความเป็น จีนอยู่ในนั้นหรืออย่างเช่น วันอีดในมุสลิมถือว่าเป็นวันปีใหม่ อีดอีดีฟิตรีมุสลิมจีน ก็ถือว่าวันอีดนั้นเป็นวันปีใหม่ เช่นกันเราก็ไม่ไปร่วมในวันตรุษจีนละ เราก็มาเป็นอีดละแต่เรายังมีวัดปฏิบัติคือเรายัง ทานข้าวซอย เป็นมื้อแรกของวัน เรายังร่วมกันห่อเกี๊ยว เป็นมื้อแรกของวัน โดยเรียกลูกหลานกันมา เพราะการทานข้าวซอยนั้นในความหมายของวัฒนธรรมจีนคือชีวิตที่ยืนยาว การห่อเกี๊ยวในวัฒนธรรมจีนนั้นคือมั่งมีสีสุข นะครับแต่เราไม่ได้ไปไหว้แบบนั้นละแต่เรายังทาน ในแบบนั้นอยู่ นะครับซึ่งแน่นอน มุสลิมบางกลุ่ม ก็ มองเราด้วยความแปลกๆอย่างที่พูดไปเมื่อกี้ว่าขนมไหว้พระจันทร์ที่ไม่ได้ไหว้ ไม่ได้เข้าพิธีมันก็คือขนมครกใช่ไหมเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกัน
โกโกเองมีโอกาสได้กลับไปที่ยูนนานบ้างไหม
อ๋อไปบ่อย คือ ตอนนี้ประเทศมันเปิดแล้ว
ครับ
ส่วนใหญ่คนที่นี่ก็ ญาติพี่น้องก็มาเยี่ยมเราเราก็ไปเยี่ยม
การติดต่อ
ก็ยังเหมือนเดิมมันยังมี ที่นั่นผมก็ยังมีญาติอยู่ตั้ง10 กว่าครอบครัว เดือนรอมฎอนเนี่ยบ้านฮ่อทุกท่านคงรู้เนาะเราจะจัดเลี้ยงละศีลอดเนี่ย เราจะต้องมีประมาณสัก10 โต๊ะสำหรับพี่น้องญาติพี่น้องเมืองจีน เขาจะบิน มาถือศีลอดร่วมกันสัก3 วัน 5 วัน ก็มากินข้าวที่นี่มาทำบุญที่นี่ มาขอเป็นเจ้าภาพร่วมอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าอะไรมันเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เราที่นี่เป็นแบบนี้
อันนี้เป็นประเด็นที่ มัสยิดบ้านฮ่อได้รับการสอบถาม แล้วก็ได้รับการ มาเรียนรู้เขาจะจัดคณะมาเรียนรู้การอยู่ร่วมกัน ระหว่างต่างศาสนิกมาครั้งหนึ่งก็30 คน 50 คนมาอย่างเงี้ยนะหรือทหารที่จะครบโอวาระที่ต้องโยกย้ายไปทำงานภาคใต้เนี่ย เขาก็จะมาขอความรู้ ให้อิหม่ามเรา อธิบายให้ฟังว่า มุสลิมนั้นอะไรควรอะไรไม่ควรนะครับ เนื่องจากเรามีความเป็นจีนในตัวเอง ความเป็นจริงในตัวเองนะเราก็จะค้าขาย ส่วนใหญ่พวกเราก็คือจะค้าขาย เราจะไม่เหมือนคนทางใต้ ไม่เหมือนคนทางภาคกลาง ซึ่งก็จะเน้นไปทางศาสนาไปทางรับราชการ แต่เยอะของเราก็รับราชการเยอะ แต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีอาชีพค้าขาย คนค้าขายมันก็ หน้าบ้านมันเปิดกว้าง นะฮะแล้วอยู่ข้างบ้านกันอะไรกัน ก็เพราะฉะนั้นความขัดแย้งมันก็ไม่ค่อยมี ได้มีการพูดคุยได้มีการปฏิสัมพันธ์ อย่างที่นี่เรามี5ศาสนิกสัมพันธ์ ศาสนาใหญ่ๆ5ศาสนารวมกัน วันดีคืนดีเขาก็จะนัดวันศุกร์มานั่งชมเราละหมาด บางครั้งเวลาเขาจัดกิจกรรมวันของแขกซิกเขาก็จะเชิญเราไป เขาก็จะเข้าใจเรา เวลาเขาแจกลูกประคำ คนอื่นก็จะเข้าไปยกมือไหว้รับลูกประคำแต่พอของมุสลิมเขาก็จะบอกว่าของอิสลามไหว้ไม่ได้ ให้เป็นเครื่องประดับแล้วกัน นะ มันก็เลยเกิดการเรียนรู้ปฏิสัมพันธ์กัน เราค้าขายกับเขาเขาค้าขายกับเรา อย่างผมเนี่ยตั้งแต่เล็กก็ไปเรียนโรงเรียนคริสเตียน นะคืออาสัม ก็ เคยเข้าโบสถ์แต่เล็ก เคยไปวัดแต่เล็ก มันก็เรียนรู้กันไป นี่คือ การที่เราอยู่ร่วมกันตั้งแต่เด็กด้วยความเข้าใจ ศาสนาใครก็ศาสนามัน อันสิ่งเหล่านี้มันก็เลยทำให้เราอยู่ในสังคมที่ค่อนข้างเปิดกว้าง ส่วนวิถีชีวิตปฏิบัตินั้น ผมคิดว่ามุสลิมจีนทุกวันนี้ เคร่งครัดมากขึ้น เพราะเขามีการส่งคนไปเรียนใน ซาอุดิอาระเบียในอิหร่านเยอะนะเขาก็มี แนวปฏิบัติที่เคร่งครัดมากขึ้น เขาก็มีลัทธิแตกต่างเหมือนเรานี่แหละนะ ตอนนี้ที่สำนักจุฬาก็มี หนังสือ ชุดหนึ่ง เล่มแต่ละเล่มในขนาด กุรอานเนี่ย239 เล่ม เป็นเรื่องเล่าของ ชาวมุสลิมจีนตั้งแต่ต้นนะ239 เล่ม แต่มันเป็นภาษาจีน เดี๋ยวเขาจะส่งมาให้ผม ผมจะไว้ที่นี่แล้วผมจะหาคนแปล ผมจะหาคนแปล ให้แปลเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ วันหน้าทุกคนจะได้เอาไปอ่านนะ239 เล่มแต่ละเล่มเท่ากับกุรอาน